เป็นทรงสุลต่านนะครับโหลด หนึ่งจุดห้า นิ้วใส่ยาง สองเจ็ดห้า โหลดหน้า หนึ่งจุดห้า นิ้วหลัง หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนปีกนกปรับองศาเปลี่ยนโช้คนะครับผมแล้วก็โหลดช่วงล่างเราเป็นแบบวัดลิงก์จุดยึดหกจุดด้วยนะครับเป็นเอกสิทธิ์ของ Ford ช่วยยึดเพลากลางนะครับให้อาการท้ายเนี่ยสะบัดลดน้อยลงด้วยนะครับผม Everest Titanium Plus นะครับตัว Top ขับสองตัวนี้เป็นตัวสิบเกียร์เทอร์โบคู่นะครับมีการตกแต่งเป็นทรงสุลต่านนะครับโหลด หนึ่งจุดห้า นิ้วใส่ยาง สองเจ็ดห้า นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าแต่งแบบไหนนะคันนี้นะครับตัว Titanium Plus เนี่ยเดิมทีกระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมนะครับลูกค้าเลือกทำเป็นสีดำ gloss black แบบนี้เลยนะครับก็สามารถ wrap สีได้นะครับผมตัวนี้มีกล้องออฟโรดด้านหน้าให้ด้วยนะครับสามารถฉีดล้างเลนได้นะครับเวลาออฟโรดมีดินมีโคลนมาเกาะนะครับตรงนี้นะไฟหน้านะครับต่างจากตัว สี่คูณสี่ คือตรงนี้ยังได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับตัว สี่คูณสี่ เนี่ยจะได้เป็นตัว Matrix แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีกล่องเรดาร์นะครับเซ็นเซอร์รอบคันให้แบบนี้ครบๆเลยนะครับตัวนี้มีเบรกเองขับเองตามรถคันหน้านะครับมีให้ครบๆเลยนะแล้วก็ด้านข้างนะครับเราเปลี่ยนล้อนะครับเป็นขอบ ยี่สิบ ลายเขากวางนะครับสีดำเงาแบบนี้นะครับผมแล้วก็รัดด้วยยางโตโย่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า ขอบ ยี่สิบ นะครับตัวนี้โหลดหน้า หนึ่งจุดห้า นิ้วหลัง หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนปีกนกปรับองศาเปลี่ยนโช้คนะครับผมแล้วก็โหลดลงอีก หนึ่งจุดห้า นิ้วนะถ้าพี่ๆอยากโหลด สอง นิ้วเนี่ยแนะนำนะครับใส่ยางเป็น สองหกห้าทับห้าสิบ นะครับขอบ ยี่สิบ สเต็ปนี้นะครับแล้วแต่ที่พี่ๆชอบเลยนะว่าชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็ตัวด้านข้างเนี่ยราวหลังคานะครับเดิมทีเป็นสีบลอนด์นะครับแล้วก็ wrap เป็นสีดำด้วยนะครับอันนี้ฟิล์มเซรามิกติดให้เพิ่มนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเราเปลี่ยนโช้คนะครับเป็นโช้คปรับแปดระดับนะครับของ Profender ให้ด้วยนะก็จัดทรงสุลต่านให้แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ด้านหลังของตัว Titanium Plus ขับสองเนี่ยจะได้เป็นไฟ Signature นะครับ แอล อี ดี แบบ Full เต็มระบบแบบนี้เลยนะมีเตะฝาท้ายไฟฟ้านะครับสามารถเตะฝาท้ายเปิดปิดได้เลยนะครับตัวนี้นะมีให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ภายในเนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับตัวนี้นะครับจอจะเป็นจอหลังผู้ขับขี่เป็นจอ สิบสอง นิ้วนะครับแล้วก็จอตรงกลางจอ สิบสอง นิ้วเหมือนกันนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็มีไฟ Ambient Light นะครับตกแต่งห้องโดยสารแบบนี้เลยนะอ่าแล้วก็จอตรงกลาง สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้นะครับดูตำแหน่งรถยนต์คุณภาพน้ำมันเครื่องยนต์ผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ได้นะครับผมตัวนี้มีเบรกมือไฟฟ้านะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับผมมีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ traction control ป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับแล้วก็มีระบบ อาร์ เอ็ม นะครับลดความเสี่ยงพลิกคว่ำด้วยใน รถ พี พี วี บ้านเรานะครับก็จะมีเจ้าตัวนี้แหละที่มี อาร์ เอ็ม ลดความเสี่ยงพลิกคว่ำให้นะครับเป็น Ford เนี่ยเป็นเจ้าเดียวด้วยนะครับแล้วก็ช่วงล่างเราเป็นแบบวัดลิงก์จุดยึดหกจุดด้วยนะครับเป็นเอกสิทธิ์ของ Ford ก็ช่วยยึดเพลากลางนะครับให้อาการท้ายเนี่ยสะบัดลดน้อยลงด้วยนะครับผมและนี่นะครับคือ Ford Everest Titanium Plus ขับสองตัว Top สิบเกียร์เทอร์โบคู่นะครับผมราคาจำหน่าย หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาท พี่ๆอยากได้โปรโมชั่นแบบนี้นะครับจะมีแค่เพิ่มช่วงล่างนะครับที่ต้องจ่ายค่าโหลดนะครับผมก็ทักมาหาเบียร์นะครับเดี๋ยวเบียร์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับวันนี้นะครับก็แนะนำประมาณนี้นะครับชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมแล้วก็เบียร์จะมีนะครับคลิปแรกปักหมุดไว้นะครับเป็นวิธีการเข้าหาเบียร์ได้ง่ายที่สุดนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ